นี่นะคะตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีความพยายามในการเจรจาสันติภาพหลายครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลนะคะ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับชาวเมียนมานะครับเพราะว่าก่อนที่จะเกิดการทำรัฐประหารครั้งนี้ก็เป็นเวลานานเป็นสิบปีเหมือนกันนะครับที่ชาวเมียนมาเขาอยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่สุดท้ายแล้วก็มาเจอกับรัฐประหารครั้งนี้ซึ่งก็กำลังเป็นวิกฤตการเมืองในเมียนมาอยู่
ค่ะ ค่ะแล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็วันครบรอบ สอง ปีนะคะกับการรัฐประหารเมียนมาก็คือเมื่อวานนี้คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะทางชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางชาติพันธมิตรเขาก็ได้มีการคว่ำบาตรเพิ่มเติมมีมาตรการคว่ำบาตรนะคะกับอีกบุคคลหกรายแล้วก็องค์กรอีกสามแห่งค่ะรวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งบริษัทเหมืองแล้วก็ผู้บริหารกระทรวงพลังงานแล้วก็เจ้าหน้าที่รวมถึงอดีตเจ้าหน้าที่กองทัพคือทั้งหมดเนี่ยการคว่ำบาตรก็คือว่าจะไม่สามารถเข้าถึงเงินแล้วก็ทรัพยากรที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทางสหรัฐเนี่ยเขามีการคว่ำบาตรบริษัทเมียนมาออยล์แอนด์แก๊สเอ็นเตอร์ไพรส์ด้วยซึ่งเป็นบริษัทพลังงานของรัฐแล้วก็แหล่งผลิตรายได้ใหญ่ที่สุดนะคะรายเดียวของรัฐบาลทหารด้วยคือเอาขึ้นบัญชีดำเลยอันนี้คือสหรัฐอเมริกาส่วนทางด้านแคนาดาก็ได้มีการคว่ำบาตรเพิ่มเติมค่ะบุคคลหกรายแล้วก็ห้ามการส่งออกการจำหน่ายการจัดหาและก็การจัดส่งเชื้อเพลิงอากาศยานแก่เมียนมาด้วยนะคะนอกจากนี้ออสเตรเลียก็ได้มีการคว่ำบาตรเพิ่มเติมด้วยนะคะแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการผลักนะคะให้กับทางเมียนมาเนี่ยเข้าสู่ธุรกิจหรือว่าตลาดมืดมากขึ้นด้วย
ครับ ครับแล้วก็การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะมีผลกดดันรัฐบาลเมียนมาได้มากแค่ไหนเพราะว่าในการก่อรัฐประหาร
ค่ะ
ครั้งที่แล้วก็มีความพยายามจากชาติตะวันตกนะครับที่จะคว่ำบาตรเมียนมายาวนานต่อเนื่องแต่เขาก็อยู่กันได้แล้วยิ่งยุคสมัยนี้นะครับเขาก็ยังมีช่องทางติดต่อทำการค้ากับประเทศจีนหรือว่าประเทศรัสเซียก็อาจจะเป็นแหล่งรายได้ทดแทนที่จะมาจากชาติตะวันตก
ค่ะ ใช่ ก็เลยไม่แน่ใจว่าการคว่ำบาตรครั้งนี้จะมีผลนะคะที่จะทำให้เมียนมานั้นเข้ามาเจรจาสันติภาพหรือเปล่านะคะนอกจากนี้ค่ะมีอัปเดตสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมคะเกี่ยวกับการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศเมียนมาที่คาดการณ์ว่าจะมีขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะปรากฏว่าเมื่อวานนี้วันครบรอบสองปีรัฐประหารเนี่ยค่ะนายพลมินอ่องหล่ายนะคะผู้นำรัฐประหารแล้วก็เป็นผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยเขามีการประกาศภาวะฉุกเฉินอีกหกเดือนนะคะ
ครับ
ทางสถานีโทรทัศน์ทางการของเมียนมามีการรายงานว่าสภากลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติมีมติขยายเวลาบังคับใช้ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอีก หก เดือน เพราะประเทศยังคงมีสถานการณ์ไม่ปกติ และยังต้องใช้เวลาเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเลือกตั้งที่ราบรื่น แล้วก็เรียบร้อยด้วยนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะก็เลยทำให้การเลือกตั้งหรือว่าการกำหนดวันที่ชัดเจนนั้น อาจจะต้องเลื่อนไปอีกจากที่ตอนแรกเนี่ยทางรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยนะคะ ตอนที่ทำรัฐประหาร บอกว่าจะจัดการเลือกตั้งภายใน หนึ่ง ปี นี่ก็เลื่อนมาเป็นปีที่สองแล้ว แล้วก็อาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกนะคะ ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั่วโลกว่าการเลือกตั้งกับกฎกติกาในสกู๊ปที่เรามีการรายงานไปด้วยบอกว่าไม่เป็นธรรม แล้วก็ไม่เสรีและยังอยุติธรรมด้วยคือกฎยังไงก็ทำให้พรรคการเมืองที่มาจากรัฐบาลทหารชนะแน่นอน
ครับแล้วก็ตราบใดที่ยังมีการประกาศภาวะฉุกเฉินต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในเมียนมามันไม่สามารถที่จะทำได้ก็จะทำให้ทางรัฐบาลทหารเมียนมาเป็นผู้ควบคุมนะครับข่าวสารที่ออกไปสู่ประชาชนเนี่ยเพียงฝ่ายเดียวจะทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยหรือว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการก่อรัฐประหารเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นจากฝั่งของพวกเขาได้
ค่ะ ใช่
ครับขณะที่ทาง Amnesty International ก็ออกมาเรียกร้องนะครับให้มีปฏิบัติการระดับโลกในการยุติความรุนแรงในเมียนมาแล้วก็ขอให้ประชาคมโลกยืนหยัดเคียงข้างชาวเมียนมามากขึ้นโดยบอกนะครับว่าที่ผ่านมาการที่รัฐบาลทั่วโลกออกมาให้กำลังใจชาวเมียนมาเพียงอย่างเดียวนั้นยังคงไม่เพียงพอครับ Amnesty International เปิดเผยว่านับตั้งแต่การทำรัฐประหารในเมียนมา มีประชาชนเกือบ สามพัน คนถูกสังหารไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้คน หนึ่งล้านห้าแสน คนต้องพลัดถิ่นฐานในประเทศ คนอีกกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนก็ถูกควบคุมตัวในสภาพที่ไร้มนุษยธรรม แล้วก็มีรายงานการประหารชีวิตประชาชนไปแล้ว สี่ คน นอกจากนี้ก็มีผู้ต้องโทษประหารชีวิตอีกอย่างน้อย หนึ่งร้อย คนแล้วก็ยังมีเด็กอีกกว่า เจ็ดล้านแปดแสน คนนะครับที่ต้องออกจากโรงเรียน ซึ่งมิงยูฮารองผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคฝ่ายรณรงค์ Amnesty International ก็เปิดเผยนะครับว่าไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ว่าการที่กองทัพเมียนมาสามารถโจมตีสิทธิมนุษยชนทั่วทั้งประเทศได้แบบนี้ก็เป็นเพราะว่าทั่วโลกยังไม่ดำเนินการอย่างเพียงพอเพื่อที่จะแก้ไขวิกฤตในเมียนมาซึ่งจากนี้ไปนะครับควรที่จะมีปฏิบัติการระดับโลกจากประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วก็จากอาเซียนด้วยเพื่อคุ้มครองประชาชนในเมียนมาซึ่งยังคงอยู่ภายใต้การกดขี่ของกองทัพในทุกวัน ซึ่ง Amnesty ก็ได้ขอให้องค์การสหประชาชาติและรัฐบาลทั่วโลกต้องดำเนินการมากกว่านี้นะครับมากกว่าแค่การส่งข้อความให้กำลังใจชาวเมียนมา โดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติควรที่จะเสนอกรณีสถานการณ์ในเมียนมาเข้าสู่การพิจารณาของศาลอาญาระหว่างประเทศแล้วก็ควรที่จะบังคับใช้ข้อตกลงระดับโลกห้ามการซื้อขายอาวุธกับเมียนมาซึ่งก็ครอบคลุมอาวุธยุทธภัณฑ์เทคโนโลยีที่มีประโยชน์ทั้งทางทหารและก็พลเรือนแล้วก็อุปกรณ์ด้านการทหารและก็ความมั่นคงอย่างอื่นการอบรมและก็การช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆกับรัฐบาลทหารของเมียนมา
ค่ะ อืมค่ะนะคะซึ่งจริงๆแล้วองค์กรที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนทั่วโลกที่แน่นอนคนในเมียนมาเนี่ยเขาจะอยู่ในกฎหมายที่ควบคุมค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วก็รุนแรงเพราะฉะนั้นประชาชนคนที่เคลื่อนไหวหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยจะอยู่นอกประเทศทั้งนั้นก็มีความพยายามในการที่จะยื่นฟ้องร้องนะคะกองทัพเมียนมาต่อศาลต่างๆแต่บางทีมันก็ติดอยู่กับกระบวนการแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศอย่างสมมุติหากว่าจะยื่นเกี่ยวกับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่าศาลระหว่างประเทศเนี่ยค่ะคือมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าจะบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยในประเทศเมียนมาเนี่ยในรัฐบาลเมียนมาเนี่ยนะคะเขาต้องมีการอนุวัติการหรือว่าให้สัตยาบันจะต้องเอา
ครับ ครับ
มีลายลักษณ์อักษรนะในการนำกฎหมายระหว่างประเทศนั้นเข้ามาใช้ในประเทศด้วยซึ่ง ในข้อมูลเนี่ยค่ะคือประเทศเมียนมาเขาไม่ได้รับหรือว่าให้สัตยาบันกฎหมายระหว่างประเทศลักษณะแบบนั้นเลยตรงอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะไม่สามารถ ใช้ตรงนี้เนี่ยในการบังคับรัฐบาลเมียนมาได้แต่ก็จริงๆก็มีช่องว่างอื่นๆซึ่งเขาเรียกว่าองค์กรระหว่างประเทศที่เป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนเขาก็พยายามอยู่นะตอนนี้
ครับ ครับแล้วก็การคว่ำบาตรเมียนมาคือตอนนี้ประชาคมโลกนะครับเขาก็พยายามจะใช้มาตรการคว่ำบาตรที่จะให้มีผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดแต่มันทีมันก็ให้ผลตรงกันข้ามก็คือรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยเขาก็แทบที่จะไม่ได้รู้สึกถึงผลกระทบเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ไม่ได้ยินเลยนะ
ครับซึ่งก็ต้องติดตามนะครับว่าสถานการณ์การเมืองในเมียนมานะครับการก่อรัฐประหารแล้วก็การเลือกตั้งที่ก็คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนสิงหาคมปีนี้จะออกมาเป็นอย่างไรแล้วประชาธิปไตยจะกลับคืนสู่ชาวเมียนมาได้โดยเร็วหรือเปล่า
ค่ะ